คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมปราสาทหินหลังเดียว ถึงต้องไปตั้งอยู่บนชะง่อนผาสูงชันในป่าลึกขนาดนั้น ใครเป็นคนสร้างและสร้างไว้เพื่ออะไร มันเป็นเพียงศาลเจ้า หรือเป็นหมุดหมายของอาณาจักรที่สาบสูญ หรือแท้จริงแล้ว มันคือพันธนาการทางวิญญาณของใครบางคน วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้ด้วยกัน ผ่านแว่นตาของประวัติศาสตร์ และหลักธรรมแห่งพุทธะครับ เมื่อเราก้าวเท้าเข้าสู่เขตของปราสาทตาควาย สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความเงียบ ความเงียบที่ไม่ได้แปลว่าไร้เสียง แต่มันคือความสงัดที่กดทับลงมาที่กลางอก ราวกับว่าหินทุกก้อน ต้นไม้ทุกต้นกำลังจ้องมองผู้มาเยือน ภาพลักษณ์ของปราสาทแบบบายนที่ก่อด้วยศิลาแลง ตัดกับท้องฟ้าสีหม่นทำให้จินตนาการของเราย้อนกลับไปนับพันปี ในยุคที่ดินแดนแถบนี้ยังรุ่งเรืองด้วยอำนาจของขอมโบราณ มีเรื่องเล่าจากคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เล่าสืบต่อกันมาว่า ในยามค่ำคืนเดือนมืด ชาวบ้านที่หาของป่ามักจะได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ เดินวนเวียนอยู่รอบตัวปราสาท บางครั้งก็เป็นเสียงเหมือนคนลากของหนัก หรือเสียงหายใจฮึดฮัดราวกับสัตว์ใหญ่ หลายคนเชื่อว่านั่นคือดวงจิตของตาควาย ชายผู้เป็นที่มาของชื่อปราสาทแห่งนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังตำนานของตาควาย เราต้องเข้าใจก่อนครับว่าในทางธรรม ความกลัวที่เกิดขึ้นเมื่อเรายืนอยู่หน้าโบราณสถานเก่าแก่ หรือสถานที่ลี้ลับ ล้วนเกิดจากจิตปรุงแต่งหรือสังขารธรรม เราปรุงแต่งอดีตที่เราไม่เคยเห็น ให้กลายเป็นภาพหลอนในปัจจุบัน ความไม่รู้หรืออวิชชา นี่แหละครับ คือบ่อเกิดของความกลัวทั้งปวง ปราสาทตาควายอาจจะซ่อนความลับบางอย่างไว้จริง ๆ แต่ความลับนั้นจะน่ากลัวอย่างที่เราคิด หรือจะเป็นสัจธรรมที่สวยงาม เราต้องค่อยๆเดินเข้าไปสำรวจพร้อมกันครับ เดี๋ยวในตอนหน้าผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไปดูว่า จริง ๆ แล้วปราสาทหลังนี้สร้างขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ใดกันแน่ แล้วคุณจะแปลกใจว่าความจริงอาจจะลี้ลับกว่าตำนานซะอีก หากเรามองตามหลักฐานทางโบราณคดี ปราสาทตาควายถูกสันนิษฐานว่าเป็นธรรมศาลาหรือที่พักคนเดินทาง ตามเส้นทางราชมังคาที่เชื่อมโยงระหว่างเมืองพระนคร กับเมืองพิมาย ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 มหาราชผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรขอม ลองจินตนาการดูนะครับ ในยุคนั้นป่าแถบนี้เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ และอันตราย การมีที่พักที่สร้างด้วยหิน แข็งแรง และมีรูปเคารพทางศาสนาประดิษฐานอยู่ ย่อมเป็นที่พึ่งทั้งทางกายและทางใจให้กับเหล่านักเดินทาง พ่อค้าหรือแม้แต่กองทหาร แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้ามันเป็นเพียงที่พักคนเดินทางทำไมลักษณะของปราสาทตาควาย ถึงดูแปลกตาและมีความเฉพาะตัวขนาดนี้ ตัวปราสาทหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ตั้งโดดเดี่ยว ไม่มีกำแพงแก้วล้อมรอบเหมือนปราสาทอื่นๆ และที่น่าสังเกตคือ ภายในห้องคารพักคฤหะ หรือห้องใจกลางปราสาท กลับมีร่องรอยการประดิษฐานรูปเคารพ ที่ดูเหมือนจะเน้นหนักไปทางความเชื่อเรื่อง การปกป้องคุ้มครองที่เข้มข้นเป็นพิเศษ นักประวัติศาสตร์บางท่านตั้งข้อสังเกตว่า พื้นที่ตรงนี้คือ ช่องเขาตาเหมือน ซึ่งเป็นช่องทางผ่านแดนสำคัญทางยุทธศาสตร์มาตั้งแต่อดีต ดังนั้น ปราสาทตาควายจึงอาจไม่ใช่แค่ที่พัก แต่มันคือป้อมปราการทางวิญญาณ จุดที่ใช้ประกอบพิธีกรรม เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้ทหารกล้าก่อนออกศึก หรือเป็นการสะกดข่มศัตรูที่อยู่อีกฝั่งของภูเขา ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามนะครับ แสงคบเพลิงวูบวาบกระทบผนังหิน เสียงสวดมนต์ภาษาสันสกฤตดังก้องสะท้อนหุบเขา กลิ่นกำยานคลุ้งไปทั่ว เพื่อบวงสรวงเทพเจ้าให้คุ้มครองแผ่นดิน การกระทำเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึง ความต้องการความมั่นคงปลอดภัยของมนุษย์เราครับ ไม่ว่ายุคสมัยไหน มนุษย์ก็ยังคงโหยหาที่พึ่ง พยายามสร้างวัตถุถาวร เพื่อต่อสู้กับความไม่แน่นอนของชีวิต หลักธรรมข้อหนึ่งที่ผุดขึ้นมาอย่างชัดเจนคือ ทุกข์จากการพลัดพรากและการเผชิญภัย มนุษย์จึงต้องสร้างสมมุติสัจจะหรือความจริงสมมุติขึ้นมา ยึดเหนี่ยวจิตใจว่าหินก้อนนี้จะปกป้องเราได้ ทั้งที่ความจริงแล้วแม้แต่หินที่แข็งแกร่งที่สุด วันหนึ่งก็ต้องผุกร่อนไปตามกาลเวลา แล้วชื่อตาควายล่ะ มาจากไหน หรือว่าที่นี่จะมีใครคนหนึ่งที่มีความผูกพันกับสถานที่นี้จนถอนตัวไม่ขึ้น แม้ร่างกายจะดับสูญไปแล้ว
กลับมาสู่เรื่องราวของเรากันต่อกับคุณผู้ฟัง ชื่อของปราสาทตาควายไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มันผูกพันกับตำนานท้องถิ่นของชาวสุรินทร์เชื้อสายเขมรที่เล่าขานกันมารุ่นสู่รุ่น เรื่องมีอยู่ว่าในอดีตกาลนานมาแล้ว ก่อนที่เส้นพรมแดนประเทศจะขีดแบ่งอย่างชัดเจน พื้นที่แถบนี้ปกครองโดยผู้มีอิทธิพลท้องถิ่น และหนึ่งในนั้นคือชายร่างกำยำผิวดำแรง นามว่าตาควาย ตาควายไม่ใช่คนเลี้ยงควายธรรมดา แต่เขาคือนายกอง หรือหัวหน้านักรบผู้มีวิชาอาคมแก่กล้า เล่ากันว่าตาควายมีผิวหนังที่เหนียวฟันแทงไม่เข้า หรือที่เรียกว่าหนังคงกระพันชาตรี เขาได้รับมอบหมายให้มาดูแลรักษาด่านช่องแถวนี้ เพื่อป้องกันข้าศึกศัตรู และดูแลความเรียบร้อยของเส้นทางลำเลียงสินค้า บุคลิกของตาควายเป็นคนดุดันจริงจัง และหวงแหนพื้นที่นี้มาก ว่ากันว่าแกมีควายเผือกคู่ใจอยู่ตัวหนึ่ง ที่แสนรู้และดุร้ายไม่แพ้เจ้าของ ตาควายมักจะขี่ควายเผือกตัวนี้ลาดตระเวนไปทั่วเทือกเขาพนมดงรัก ใครที่คิดจะลักลอบเข้ามาทำมิดีมิร้าย หรือขโมยของมีค่าในปราสาท จะต้องเจอกับตาควายและควายเผือกของแกเล่นงานจนเตลิดเปิดเปิง หรือบางคนก็หายสาบสูญไปในป่าลึกไม่ได้กลับออกมาอีกเลย มีเกร็ดเล่าว่าตาควายรักปราสาทหลังนี้มาก ราวกับว่ามันเป็นบ้านและจิตวิญญาณของแก แกมักจะนั่งขัดสมาธิภาวนาอยู่หน้าปราสาทในยามค่ำคืน ไม่หลับไม่นอน เพื่อเพ่งกสิณหรือเจริญมนต์ดำเพื่อคุ้มกันภัย สิ่งนี้แหละครับที่น่าสนใจ ในมุมมองทางธรรม การยึดติดในหน้าที่หรืออุปทานขันธ์ของตาควายนั้นรุนแรงมาก แกมองว่าปราสาทคือของกู หน้าที่คือตัวกู ความยึดมั่นถือมั่นนี้เองที่เป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ให้จิตวิญญาณมีพลังงานมหาศาล แม้ในยามที่มีชีวิตอยู่ แต่คุณผู้ฟังครับ เหรียญย่อมมีสองด้าน ความเก่งกาจและเข้มแข็งของตาควายก็มาพร้อมกับความหลงหรือโมหะ แกหลงคิดว่าอำนาจมนต์คาถาและพละกำลังจะคงอยู่ตลอดไป แกเริ่มใช้อำนาจในทางที่ผิด ใครขัดใจก็ลงโทษอย่างรุนแรง โดยอ้างว่าเพื่อปกป้องความสงบของแผ่นดิน การฆ่าฟันศัตรูหรือผู้บุกรุก ถูกมองว่าเป็นความชอบธรรมในสายตานักรบ แต่ในทางกรรมแล้ว ปาณาติบาตหรือการพรากชีวิตย่อมสร้างแรงสะท้อนกลับเสมอ จุดหักเหของชีวิตตาควายกำลังจะเกิดขึ้น เมื่อความเชื่อมั่นในตนเองเริ่มกลายเป็นความประมาท และศัตรูที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่กองทัพจากเมืองอื่น แต่เป็นกิเลสภายในใจของแกเอง
มีเรื่องเล่าอีกกระแสหนึ่งบอกว่า ตาควายจริงๆ แล้วเป็นพ่อค้าผู้มั่งคั่ง ที่เดินทางผ่านมายังช่องเขานี้ แกมีฝูงควายจำนวนมากที่ต้อนมาเพื่อไปขายยังเมืองต่ำ แต่เมื่อมาถึงบริเวณที่ตั้งปราสาท แกเกิดศรัทธาอย่างแรงกล้า หรืออาจจะเกิดนิมิตบางอย่างทำให้แกตัดสินใจ แลกควายทั้งฝูงของแก เพื่อแลกกับการบูรณะหรือสร้างเทวาลัยแห่งนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ ลองคิดดูนะครับ ในสมัยโบราณ ควายคือทรัพย์สินที่มีค่ามหาศาล เปรียบเสมือนรถแทรกเตอร์ หรือเงินทองกองโตในสมัยนี้ การที่คนคนหนึ่งยอมสละทรัพย์สินทั้งหมดเพื่อสร้างศาสนสถาน มันสะท้อนถึงศรัทธาที่แรงกล้า หรือจาคะการสละออก แต่ในขณะเดียวกันก็มีคำถามตามมาว่า แกสละเพื่อความหลุดพ้น หรือสละเพื่อหวังผลตอบแทนบางอย่าง ตำนานเล่าว่า ตาควายขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในปราสาท ขอให้แกเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เป็นอมตะ และไม่มีใครทำอันตรายได้ คำขอนี้เองครับ คือจุดเริ่มต้นของบ่วงกรรม การทำบุญด้วยจิตที่เจือด้วย ตัณหาหรือความอยากได้อยากมี ย่อมนำมาซึ่งภพชาติที่ไม่จบสิ้น แกเอาควายมาแลกแก้วแหวนเงินทองทางธรรม แต่จิตใจกลับผูกพันอยู่กับผลลัพธ์ว่าข้าต้องได้ดีข้าต้องยิ่งใหญ่ เมื่อปราสาทสร้างเสร็จ ตาควายก็เฝ้าชื่นชมผลงานของตนเองด้วยความภาคภูมิใจ ทุกตารางนิ้วของหินศิลาแลง แกรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของเลือดเนื้อแก จนกระทั่งวันที่แกต้องสิ้นอายุไข จิตดวงสุดท้ายของแกไม่ได้นึกถึงความสงบหรือนิพพาน แต่จิตกลับเกาะเกี่ยวอยู่กับตัวปราสาท หวงแหนสมบัติที่ตนสร้างมากับมือ จิตที่ผูกพันด้วยความหวงแหนหรือมัจฉริยะนี้เอง ที่เป็นโซ่ตรวนล่ามวิญญาณเอาไว้ แทนที่จะได้ไปสู่สุคติภูมิ ผลบุญที่สร้างปราสาทกลับถูกบดบังด้วยจิตยึดติด ทำให้ดวงวิญญาณของแกวนเวียนเป็นโอปาปติกะ หรือสัมภเวสี เฝ้าปราสาทอยู่อย่างนั้น นี่เป็นอุทาหรณ์สอนใจเราได้ดีเลยครับว่า การทำความดีเป็นเรื่องดี แต่การวางใจให้ถูกต้องสำคัญกว่า หากทำดีแล้วยึดติด ความดีนั้นก็อาจกลายเป็นกรงขังเราเสียเอง
เรื่องราวดำเนินมาถึงจุดที่เข้มข้นที่สุดแล้วครับคุณผู้ฟัง ย้อนกลับไปในคืนสุดท้ายของชีวิตตาควาย ไม่ว่าแกจะเป็นขุนศึกจอมขมังเวท หรือเศรษฐีผู้สร้างปราสาท จุดจบของแกถูกเล่าขานไว้ในทำนองเดียวกัน นั่นคือการเผชิญหน้ากับวาระกรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ตำนานเล่าว่าในคืนวันเพ็ญเดือน 12 เกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคา หรือราหูอมจันทร์ ท้องฟ้าเหนือเทือกเขาพนมดงรักเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานดังเลือด บรรยากาศรอบปราสาทตาควายเงียบสงัดจนผิดปกติ แม้แต่เสียงจิ้งหรีดเรไรก็หายไปสิ้น ตาควายนั่งสมาธิอยู่หน้าปราสาทเหมือนเช่นเคย แต่คืนนี้แกสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่คุกคามเข้ามา บ้างก็ว่าเป็นคืนที่ข้าศึกจากอีกฝั่งบุกโจมตีแบบสายฟ้าแลบ บ้างก็ว่าเป็นคืนที่เจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบของโรคร้ายกำเริบขึ้นอย่างเฉียบพลัน แต่สิ่งที่น่าสนใจในเชิงปริศนาธรรมคือ สภาวะจิตของตาควายในขณะนั้น
หากมองในมุมของนักรบ ตาควายพยายามใช้วิชาอาคมป้องกันตัว แต่ในวาระสุดท้าย วิชาคงกระพันที่เคยภูมิใจกลับช่วยอะไรไม่ได้เลย เมื่อถึงคราวตาย ดิน น้ำ ลม ไฟในร่างกายก็แตกดับ อาคมไม่สามารถยื้อหยุดกฎไตรลักษณ์คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตาได้ ความเจ็บปวดทางกายถาโถมเข้ามา แต่ที่เจ็บปวดยิ่งกว่าคือ ความกลัวที่จะสูญเสียสิ่งที่รัก แกมองไปที่ตัวปราสาทด้วยสายตาอาลัยอาวรณ์ จิตที่เศร้าหมองและยึดมั่นอย่างรุนแรงในขณะจิตสุดท้าย หรือจุติจิตนั้นทรงพลังมาก พระพุทธองค์ทรงสอนว่า จิตเตสังกิลิเถ ทุกขติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมอง ทุกขติเป็นที่ไป แต่สำหรับตาควาย ทุกขติของแกไม่ใช่การตกนรกหมกไหม้ในทันที แต่มันคือการกลายเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ หรือเทพาระที่มีมิจฉาทิฏฐิ คือยังมีความโกรธ ความหวงแหน ร่างของตาควายสิ้นลมลงหน้าปราสาท เลือดของแกซึมลงสู่แผ่นดินและก้อนหิน ผสมผสานเป็นหนึ่งเดียวกับสถานที่แห่งนี้ ชาวบ้านเชื่อว่าในคืนนั้นเองที่ตำนานผีตาควายถือกำเนิดขึ้น ไม่ใช่ผีที่เที่ยวหลอกหลอนเพื่อความสนุก แต่เป็นดวงจิตที่ทำหน้าที่รักษาสัจจวาจาที่เคยลั่นไว้ว่าจะดูแลที่นี่ตลอดไป ความตายพรากได้เพียงร่างกาย แต่ไม่อาจพรากความยึดติดไปได้ หากเจ้าตัวไม่ยอมปล่อยวาง นี่คือความน่ากลัวของวัฏฏะสงสารครับ เราสร้างกรงขังให้ตัวเองด้วยความคิด แล้วกุญแจที่จะไขกรงขังนี้อยู่ที่ไหน หลังจากคืนนั้น อาณาจักรขอมก็เริ่มเสื่อมอำนาจลง ปราสาทถูกทิ้งร้าง แต่เจ้าของบ้านคนใหม่ในร่างวิญญาณเพิ่งจะเริ่มงานของเขา
เวลาล่วงเลยผ่านไปหลายศตวรรษ หลังจากคืนแห่งการสูญเสียของตาควาย อาณาจักรขอมโบราณที่เคยรุ่งเรืองสุดขีด ก็มาถึงกาลอวสาน นี่คือกฎธรรมดาของโลกครับ มีขึ้นก็ต้องมีลง มีรุ่งโรจน์ก็ต้องมีเสื่อมสลาย เป็นไปตามหลักโลกธรรมแปด เมื่อศูนย์กลางอำนาจที่เมืองพระนครอ่อนแอลง ผู้คนเริ่มอพยพย้ายถิ่นฐาน เส้นทางราชมรรคาที่เคยคึกคักไปด้วยผู้คนและกองคาราวานสินค้า ก็เริ่มเงียบเหงา ป่ารกชัฏเริ่มรุกคืบเข้ามาปกคลุมถนนหนทาง ปราสาทราชวังต่างๆ ถูกทิ้งร้างให้จมอยู่ใต้อ้อมกอดของเถาวัลย์และรากไม้ ปราสาทตาควายเองก็หนีไม่พ้นชะตากรรมนี้ ลองจินตนาการภาพปราสาทที่เคยสง่างาม ค่อยๆ ถูกมอสสีเขียวเกาะกินทีละน้อย หินบางก้อนหลุดร่วงลงมาตามแรงโน้มถ่วง ไม่มีใครมาคอยบูรณะ ไม่มีใครมาจุดธูปเทียนบูชาอีกต่อไป ความเงียบเข้าครอบงำอย่างสมบูรณ์ จะมีก็แต่สัตว์ป่าที่แวะเวียนเข้ามาอาศัยร่มเงา
แต่ในความเงียบนั้น ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดน ยังคงเล่าลือกันว่า ปราสาทตาควายไม่เคยร้างผู้ดูแล แม้มนุษย์จะทิ้งไปแล้ว แต่บางสิ่งยังคงอยู่ พรานป่าที่หลงเข้าไปในบริเวณนั้น มักจะเล่าว่าเห็นเงาคนเดินอยู่บนกำแพงปราสาท หรือบางครั้งก็ได้ยินเสียงตวาดดังลั่นมาจากความว่างเปล่า เมื่อคิดจะเด็ดดอกไม้ป่าหรือขยับก้อนหิน นี่เป็นเรื่องที่น่าขบคิดทางธรรมครับ วัตถุเสื่อมสลายได้ แต่เจตนาหรือพลังงานทางจิตที่เข้มข้นอาจตกค้างอยู่ได้นานกว่าวัตถุ หากดวงจิตของตาควายยังวนเวียนอยู่จริง นั่นหมายความว่าแกต้องทนทุกข์ทรมานกับเห็นสิ่งที่แกรักเสื่อมโทรมลงไปต่อหน้าต่อตา โดยที่แกทำอะไรไม่ได้ เพราะแกไม่มีกายหยาบที่จะไปหยิบจับซ่อมแซม นี่คือความทุกข์ซ้อนทุกข์ของโอปาติกะ ที่ยังยึดติด ยึดในสิ่งที่บังคับบัญชาไม่ได้ ประวัติศาสตร์ช่วงนี้สอนให้เราเห็นว่า ไม่มีอะไรที่เป็นของเราอย่างแท้จริง แม้แต่สิ่งที่เราสร้างมากับมือ วันหนึ่งธรรมชาติก็จะทวงคืน ปราสาทตากลายเป็นเพียงอนุสรณ์แห่งความไม่เที่ยง แต่ตำนานกลับยิ่งเข้มขลังขึ้นจากความรู้สึกของผู้คน ความกลัวและความเคารพยำเกรงของผู้คนที่มีต่อสถานที่นี้ ไม่ได้ลดน้อยลงตามกาลเวลาเลย กลับเป็นความเชื่อที่ฝังรากลึก จนกระทั่งโลกเข้าสู่ยุคสงครามสมัยใหม่ ปราสาทตาควายที่เงียบสงบกำลังจะต้องเผชิญกับเสียงระเบิดและกลิ่นดินปืนอีกครั้ง สงครามของมนุษย์ที่แย่งชิงเส้นเขตแดนกำลังจะปลุกตำนานให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง
กลับมาสู่ยุคปัจจุบันกันบ้างครับคุณผู้ฟัง ปราสาทตาควาย ที่เคยซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกอย่างสงบ กลับกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญอีกครั้ง เมื่อเกิดปัญหาความขัดแย้งเรื่องเส้นเขตแดนระหว่างไทยและกัมพูชา พื้นที่รอบๆปราสาทกลายเป็นพื้นที่ทับซ้อน มีการวางกำลังทหาร มีการลาดตระเวน และหลายครั้งมีการปะทะ เสียงสวดมนต์ในอดีต ถูกแทนที่ด้วยเสียงปืนกล เสียงระเบิดตูมตามกึกก้องไปทั่วหุบเขา ร่องรอยกระสุนปรากฏขึ้นบนผนังหินศิลาแลง เพิ่มบาดแผลให้กับโบราณสถานเก่าแก่ แต่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดนี้ กลับมีเรื่องเล่าลี้ลับ จากเหล่าทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ มีเรื่องเล่าจากทหารนายหนึ่ง เล่าว่า ในคืนที่ต้องเข้าเวรยามใกล้กับตัวปราสาท ท่ามกลางความมืดมิด เขาเห็นร่างของชายสูงใหญ่ ผิวดำคล้ำ นุ่งผ้าหยักรังแบบโบราณ ยืนตระหง่านขวางทางเข้าปราสาทเอาไว้ โดยไม่เกรงกลัวต่ออาวุธสงคราม ทหารคนนั้นเล่าว่า เขารู้สึกขนลุกซู่ และปืนในมือก็หนักอึ้งจนยกไม่ขึ้น เหมือนมีพลังงานบางอย่างกดทับไว้
หรือบางเหตุการณ์ ที่ทหารทั้งสองฝ่ายยิงปะทะกัน แต่กระสุนกลับด้าน หรือยิงไม่ออกเมื่อหันกระบอกปืนไปทางตัวปราสาท ปรากฏการณ์เหล่านี้จะเป็นเรื่องจริงหรืออุปทานหมู่ เราไม่อาจพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ แต่ในทางนามธรรม มันสะท้อนให้เห็นถึง อำนาจของสิ่งที่มองไม่เห็น ที่พยายามจะสื่อสารว่า ที่นี่คือเขตศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่สนามรบ การต่อสู้แย่งชิงดินแดนของมนุษย์ เกิดจากมานะทิฏฐิ หรือความถือตัวถือตน ว่านี่ของกู นั่นของมึง เราขีดเส้นสมมุติลงบนแผนที่ แล้วก็ฆ่าฟันกันเพื่อรักษาเส้นนั้นไว้ ถ้าวิญญาณของตาควายมีจริง ท่านคงจะมองดูเหตุการณ์เหล่านี้ ด้วยความสลดสังเวช หรืออาจจะโกรธเกรี้ยว ที่มนุษย์รุ่นหลังไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง นำความรุนแรงเข้ามาสู่สถานที่แห่งศรัทธา แต่ในอีกมุมหนึ่ง สงครามและความขัดแย้ง ก็เป็นเครื่องเตือนใจชั้นดีครับ ว่าตราบใดที่มนุษย์ยังไม่ลดละกิเลส ตราบนั้น โลกก็จะหาความสงบสุขไม่ได้ ท่ามกลางกลิ่นดินปืน ชาวบ้านในพื้นที่ก็ยังคงพยายามที่จะขึ้นไปกราบไหว้ บวงสรวงด้วยกลิ่นธูปและดอกไม้ ความศรัทธาของชาวบ้าน คือน้ำทิพย์ชโลมใจที่ยืนยันว่า ปราสาทตาควายไม่ใช่แค่ก้อนหิน หรือจุดยุทธศาสตร์ แต่มันคือศูนย์รวมจิตใจที่อยู่เหนือความขัดแย้งทั้งปวง แล้วปมปัญหานี้จะคลี่คลายได้อย่างไร ธรรมะจะช่วยเยียวยาสถานการณ์นี้ได้หรือไม่ เรามาติดตามบทสรุปของความขัดแย้ง และการค้นพบสัจธรรมไปด้วยกันครับ
คุณผู้ฟังครับ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นณปราสาทตาควายทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับคำว่า ความเป็นเจ้าของกันใหม่อีกครั้ง ฝ่ายหนึ่งอ้างประวัติศาสตร์ อีกฝ่ายอ้างแผนที่ แต่ในสายตาของธรรมชาติ และในสายตาของธรรมะ ปราสาทหลังนี้ไม่ได้เป็นของใครเลย หินทุกก้อน ดินทุกเม็ด คือธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ที่มารวมตัวกันชั่วคราว มนุษย์เราต่างหากที่ไปสมมุติบัญญัติว่า นี่คือปราสาทของไทย นี่คือปราสาทของกัมพูชา พระพุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งล้วนเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน บังคับบัญชาไม่ได้ การที่เราไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนี้เป็นของเรา จึงเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ ลองมองย้อนกลับไปที่ตำนานตาควาย หากท่านยังวนเวียนอยู่จริง ท่านคงได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา ท่านอาจจะเคยหวงแหนปราสาทนี้ แต่เมื่อเห็นคนรุ่นหลังมาฆ่าฟันกันแย่งชิงสิ่งที่ท่านรัก ท่านอาจจะเริ่มตระหนักได้ว่า ความหวงแหนของท่านไม่ได้ช่วยปกป้องอะไรได้จริง ซ้ำร้ายมันอาจดึงดูดความรุนแรงเข้ามาด้วย
มีเหตุการณ์หนึ่งที่น่าประทับใจคือ เมื่อเหตุการณ์สงบลง มีการเจรจาหยุดยิง พระสงฆ์จากทั้งสองฝั่งประเทศ ได้มีโอกาสเดินทางมาเจอกันที่ปราสาทตาควาย ท่านไม่ได้มาเพื่อถกเถียงว่าใครเป็นเจ้าของ แต่ท่านมาเพื่อสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณบรรพบุรุษ และทหารที่ล้มตาย เสียงสวดมนต์หมดเดียวกัน ภาษาบาลีเหมือนกัน ดังก้องไปทั่วปราสาท วินาทีนั้น เส้นพรมแดนได้เลือนหายไป เหลือเพียงเส้นทางธรรมที่เชื่อมโยงจิตใจของมนุษย์เข้าด้วยกัน นี่แหละครับคือปาฏิหาริย์ที่แท้จริง ไม่ใช่ปาฏิหาริย์คงกระพันชาตรี แต่เป็นปาฏิหาริย์แห่งเมตตาธรรมที่สามารถสลายความขัดแย้งได้ เรื่องราวของปราสาทตาควายสอนให้เรารู้ว่า ปัญหาทางโลกมักแก้ด้วยการแบ่งแยก แต่ปัญหาทางธรรมต้องแก้ด้วยการรวมใจ การมองเห็นความเป็นเพื่อนทุกข์เกิด แก่ เจ็บ ตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น คือกุญแจสำคัญที่จะไขปริศนาความขัดแย้งนี้ และบางทีนี่อาจจะเป็นสิ่งที่ดวงวิญญาณของตาควายรอคอยมาตลอด คือการได้เห็นผู้คนกลับมาใช้สถานที่นี้ด้วยความสงบ ไม่ใช่ด้วยความโลภ แต่ปริศนายังไม่จบครับ หากเราเดินเข้าไปสำรวจลวดลายจำหลักบนหินอย่างละเอียด เราอาจจะพบรหัสลับบางอย่าง ที่ช่างโบราณแฝงเอาไว้เพื่อเตือนสติคนรุ่นหลัง รหัสนั้นคืออะไร เดี๋ยวเราไปถอดรหัสด้วยกันครับ
วันนี้เราจะมาเปลี่ยนบทบาทจากนักเล่าตำนาน เป็นนักถอดรหัสธรรมกันบ้าง หากคุณมีโอกาสได้ไปยืนจ้องมองลวดลายแกะสลักที่ยังหลงเหลืออยู่ หรือแม้แต่พิจารณารูปทรงสถาปัตยกรรมของปราสาทตาควาย คุณจะพบว่า คนโบราณไม่ได้สร้างสิ่งเหล่านี้เพื่อความสวยงามเพียงอย่างเดียว แม้ปราสาทตาควายจะไม่ได้มีภาพสลักนูนต่ำเล่าเรื่องราวรามเกียรติ์ที่วิจิตรการตาเหมือนที่อื่น แต่ความเรียบง่ายและความดิบของศิลาแลงกลับสื่อสารสัจธรรมที่ตรงไปตรงมา ศิลาแลงเป็นหินที่มีรูพรุน เกิดจากสนิมเหล็กตามธรรมชาติ มีความแข็งแกร่งแต่ก็ผุกร่อนได้ เปรียบเสมือนร่างกายของมนุษย์ที่ดูแข็งแรงแต่ภายในเต็มไปด้วยช่องว่างและความเสื่อม การวางตำแหน่งของปราสาทที่หันหน้าไปทางทิศตะวันออก รับแสงแรกของวัน เป็นสัญลักษณ์ของปัญญา หรือแสงสว่างที่ขจัดความมืดบอดอวิชชา ทุกเช้าเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น แสงจะสาดส่องเข้าไปยังห้องคารพคฤหะ ส่องสว่างไปยังแท่นประดิษฐานรูปเคารพ นี่คือการเตือนใจว่า ไม่ว่าชีวิตจะมืดมนเพียงใด ปัญญาย่อมนำทางเราไปสู่ทางออกได้เสมอ และปริศนาที่สำคัญที่สุดคือความโดดเดี่ยวของปราสาท ทำไมต้องสร้างหลังเดียว ทำไมไม่สร้างเป็นกลุ่มอาคาร ในทางธรรมความโดดเดี่ยวนี้สะท้อนถึงวิเวก หรือความสงบสงัด การปลีกตัวจากความวุ่นวายเพื่อค้นหาตนเอง การปฏิบัติธรรมคือการเดินทางภายในที่ต้องไปคนเดียวครับ ไม่มีใครแบกหามบุญบาปแทนใครได้ อัตตาหิ อัตโนนาโถ ตนแล เป็นที่พึ่งแห่งตน
บางทีตาควายในตำนานอาจไม่ใช่แค่ชื่อคน แต่เป็นกุศโลบายที่คนโบราณใช้เรียกสติ ควายในคติความเชื่อทางพระพุทธศาสนาและวิถีชาวบ้าน เป็นสัญลักษณ์ของความอดทน ความแข็งแรงและการทำงานหนัก การฝึกจิตก็เหมือนการฝึกควายป่าให้เชื่อง ถ้าเราปล่อยให้จิต หรือควายเตลิดเปิดเปิง มันก็จะทำลายนาข้าวกสุลธรรมจนเสียหาย แต่ถ้าเราฝึกมันดีแล้ว มันจะเป็นกำลังสำคัญในการไถนาหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา ดังนั้น ปราสาทตาควายจึงอาจแปลความหมายได้ว่า วิหารแห่งการฝึกตนด้วยความอดทน ผู้ที่จะเข้าถึงแก่นแท้ของที่นี่ได้ ไม่ใช่ผู้ที่มีอาวุธครบมือ แต่เป็นผู้ที่มีขันติ และสติ ครบถ้วนต่างหาก เมื่อเรามองปราสาทในมุมนี้ ความน่ากลัวจะหายไป กลายเป็นความเคารพในภูมิปัญญาบรรพบุรุษ แล้วคุณล่ะครับ พร้อมที่จะฝึกควายในใจของคุณหรือยัง บทสรุปสุดท้ายของเรื่องราวทั้งหมดรอเราอยู่ เราจะมาขมวดปมปริศนา และหาทางออกให้วิญญาณของตาควายกันครับ
เดินทางมาถึงบทสรุปของซีรีส์ปราสาทตาควายกันแล้วครับคุณผู้ฟัง ตลอดการเดินทางที่ผ่านมา เราได้เห็นทั้งประวัติศาสตร์ ตำนาน ความลี้ลับ และความขัดแย้ง ทั้งหมดนี้ล้วนมีจุดร่วมเดียวกันคือ ความยึดติด เราได้เห็นตาควาย ยึดติดกับหน้าที่และปราสาท เราเห็นคนรุ่นหลัง ยึดติดกับเส้นเขตแดน เราเห็นความกลัวที่เกิดจากความยึดติดในชีวิต ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นณปราสาทแห่งนี้ คือภาพสะท้อนของวัฏจักร แห่งความทุกข์ที่หมุนวนไม่จบสิ้นคำถามสำคัญก่อนที่เราจะจากกันคือ ตาควายยังอยู่ที่นั่นไหม ในมุมมองของพุทธศาสนา ไม่ว่าดวงวิญญาณจะสถิตอยู่จริงหรือไม่ สิ่งที่สำคัญกว่าคือ การที่เราปลดปล่อยท่านออกจากตำนานที่น่ากลัว เราสามารถเปลี่ยนตำนานผีเฝ้าปราสาทให้กลายเป็นตำนานของผู้เสียสละ การระลึกถึงท่านด้วยจิตเมตตา อุทิศบุญกุศลให้ท่าน คือการช่วยคลายปมความยึดติด ทั้งของท่านและของเราเอง ถ้าเราไปเยือนปราสาทตาควายในวันนี้ ขอให้ไปเยือนด้วยความเคารพ แต่ไม่ใช่เคารพด้วยความกลัว ให้เคารพในฐานะครูผู้สอนธรรมะ ก้อนหินทุกก้อนกำลังเทศนาเราว่า ดูสิ แม้แต่ความแข็งแกร่งก็ยังพ่ายแพ้ต่อกาลเวลา ดังนั้นจงอย่าประมาทในชีวิต ปราสาทตาควายที่แท้จริง ไม่ได้สร้างด้วยหินศิลาแลง แต่อยู่ภายในใจของเราทุกคน มันคือจิตประภัสสรที่เข้มแข็งและสงบงาม หากเราสามารถสร้างปราสาทแห่งสติและปัญญาขึ้นในใจได้ เราก็จะมีที่พึ่งที่แท้จริง ไม่ต้องกลัวภูตผีปีศาจหรือภัยสงครามใด ๆ เพราะใจที่หลุดพ้นแล้วย่อมอยู่เหนือสมมุติทั้งปวง ขอฝากข้อคิดทิ้งไว้ว่า สิ่งที่ซ่อนอยู่ในเรื่องลี้ลับ คือสัจธรรมที่เปิดเผย อย่ามัวแต่ตื่นเต้นกับเปลือกนอกของตำนาน จนลืมแกะกินเนื้อในของธรรมะนะครับ สำหรับซีรีส์ปราสาทตาควายก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางฝ่าดงดิบและดงกิเลสมาด้วยกัน ในซีรีส์หน้าเราจะไปไขปริศนาที่ไหนต่อ โปรดกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องปริศนาธรรมไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการค้นหาความจริงที่ถูกซ่อน ถ้าคุณชอบเรื่องราวในวันนี้ ช่วยแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรัก เพื่อเป็นธรรมทานร่วมกัน สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีสติเป็นเครื่องคุ้มกันภัย สวัสดีครับ